วิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ สสวทสร้างเสริม เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กโทรลักซ์ กลับมาฟังในความคิดในการแก้ไขโจทย์หย่อนลูกไฟข้ามกำแพง ซึ่งผู้แข่งขันนั้นจะต้องประดิษฐ์อุปกรณ์ให้เคลื่อนที่ผ่านลวดสลิงเพื่อปล่อยลูกไฟลงหลุมทั้ง7ที่มีขนาดและตำแหน่งแตกต่างกันโดยน้องๆจะต้องยืนอยู่หลังกำแพงและเห็นเพียงเสาธงสูง4 เมตรเพื่อใช้คำนวณระยะทางของหลุมนั่นเองครับ ซึ่งทางแกลงวิทยาสถาวรนี่จะมีแนวคิดอย่างไรมาฟังกันเลยครับ
หย่อนลูกไฟ
ข้ามกำแพง
ข้ามกำแพง แสดงว่ามันจะมีกำแพง แล้วลูกไฟของเราเนี่ยแล้วทำยังไงให้มันข้ามกำแพงเพื่อให้ลงไปใน
หลุม
หลุม
ก็คือจากที่เราได้รับโจทย์นี้มานะคะ ก็เป็นโจทย์ที่ยากยากมากๆเลยค่ะ เพราะเราเนี่ยไม่สามารถรู้ว่าหลุมไฟเนี่ยห่างจากเราเท่าไหร่ เพราะว่ามีกำแพงสูง 2 เมตรเนี่ยกั้นเราไว้อยู่ แต่ทีนี้เราก็จะเห็นปลายยอดเสาธง ซึ่งทางโจทย์ได้ปักไว้ตรงกลางของหลุมไฟ เราจะหาระยะทางของหลุมไฟห่างจากกำแพงโดยที่เราจะใช้ปลายเสาธงเนี่ยค่ะในการคำนวณ เราจะใช้ก็คือ ทฤษฎีสามเหลี่ยมคล้ายค่ะ
อ๋อ
อุปกรณ์ที่ของเราคือจะใช้เป็นแสงเลเซอร์ ก็คือเรามองผ่านแสงเลเซอร์ไปอะค่ะ ผ่านเล็งให้ปลายเลเซอร์เนี่ยผ่านทั้งปลายกำแพงแล้วก็ไปยังยอดเสาธง
อ๋อ คือเราอะรู้แค่ว่ามันสูง4 เมตร แต่เราไม่รู้ระยะตรงนี้มันเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค เราต้องมาหาตรงนี้
ค่ะ
โดยน้องๆนี่จะต้องสร้างสามเหลี่ยมคล้ายจากการยิงเลเซอร์ผ่านปลายกำแพงไปถึงยอดเสาธงนั่นเองครับซึ่งจะเกิดรูปสามเหลี่ยม2รูปที่มีลักษณะคล้ายกันดังภาพซึ่งหมายถึงสามเหลี่ยมที่มีมุมภายในเหมือนกันแต่มีความยาวแต่ละด้านไม่เท่ากันโดยอัตราส่วนระหว่างด้านต่างๆของสามเหลี่ยมทั้งสองนั้นจะมีค่าเท่ากันโดยทีมงานได้กำหนดความสูงของเสาธงและกำแพงเอาไว้ซึ่งน้องๆจึงสามารถนำมาคำนวณหาระยะห่างของหลุมได้นั่นเองครับ ซึ่งอุปกรณ์หลักที่จะนำมาใช้ก็คือเลเซอร์และฐานวางที่สามารถทำมุมเอียงในองศาต่างๆได้อย่างอิสระซึ่งเมื่อหาระยะทางได้แล้วคราวนี้ลงมาดูวิธีการปล่อยลูกไฟของพวกเขากันต่อเลยครับ
พอเราทราบระยะตรงเนี้ยระยะว่าหลุมเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วแล้วก็
อ่าฮะ
นำระยะเนี่ยมาตัดเป็นเชือกของเราตรงนี้อะค่ะ
สมมติอันนี้3 เมตร เชือกเราก็ต้องยาว 3 เมตร
3 เมตร อันนี้คืออุปกรณ์ของเรานะคะเราจะเรียกว่ายานที่คอยส่งไฟอะค่ะ
ค่ะ จ้ะค่ะ
ก็คือเราจะมีล้อ2ล้อ
ค่ะ
ต่อกับยางในรถ เราจะสะสมพลังงานของมันโดยการหมุนล้อเพื่อให้ยางเนี่ยมันพันกัน แล้วพอมันคลายตัว มันจะทำให้เครื่องของเราเนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้
แหมทีมนี้มีการออกแบบยานที่สามารถวิ่งได้บนลวดสลิงโดยอาศัยแรงจากการพันเกลียวของยางในรถจักรยานยนต์และปล่อยให้คลายตัวไปจนสุดจึงส่งผลให้ล้อหมุนและขับเคลื่อนยานไปข้างหน้าได้นั่นเองครับ
แล้วพอมันเคลื่อนที่ไป ในระยะหนึ่งที่ตัวนี้หยุดจะมีเชือกนี่นะคะ ที่เราต่อเนี่ยไปดึงแผ่นสังกะสี
จ้ะ
ที่บนแผ่นสังกะสีเนี่ยจะมีมวลอยู่ มวลก็จะหล่นลงไป ซึ่งมวลเนี่ยจะต่อกับแอลกอฮอล์แข็ง เมื่อมวลหล่นลงมาเรื่อยๆ แอลกอฮอล์แข็งก็จะค่อยๆเคลื่อนที่เคลื่อนที่เคลื่อนที่มาลงหลุมพอดี แล้วก็จะไปตกในหลุมข้างล่างที่เราวัดเมื่อกี้ที่เตรียมระยะนี้เตรียมไว้
โอ้โหน้องๆจะอาศัยการตกของมวลเพื่อใช้ลากให้ลูกไฟตกลงหลุมนั่นเองครับโดยหลังจากวัดระยะของหลุมได้แล้วนั้นน้องๆจะตัดเชือกให้มีความยาวเท่ากับระยะของหลุมมาผูกไว้กับยานเมื่อสุดเชือกก็จะดึงให้ฐานวางมวลเลื่อนออกมวลจะตกลงมาและลากให้ลูกไฟไปตกในหลุมนั่นเองครับ ซึ่งตัวโครงสร้างยานทั้งหมดนั้นน้องๆก็ต้องอาศัยแรงจากพี่ช่างในการประดิษฐ์ส่วนน้ำหนักของมวลถ่วงก็ต้องใช้การคำนวณมาให้พอดีเพราะไม่เช่นนั้นเมื่อมวลตกลงมาก็จะไม่สามารถลากให้ลูกไฟเคลื่อนที่ไปได้ครับส่วนยางที่น้องๆเลือกมาใช้ในการเคลื่อนที่ก็เป็นยางในรถจักรยานยนต์ทั่วไปซึ่งรอบในการพันเกลียวก็ต้องขึ้นอยู่กับระยะของหลุมด้วยนั่นเอง และนี่ก็คือแนวความคิดของน้องๆจากทีมแกลงวิทยาสถาวรในการหย่อนลูกไฟข้ามกำแพงซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าพวกเขาจะทำสำเร็จตามที่คิดเอาไว้หรือไม่ คราวนี้เราลองมาฟังแนวความคิดของทางจุฬาภรณ์เพชรบุรีกันบ้างดีกว่าครับ
อุปกรณ์ของเราเนี่ยก็จะใช้ลักษณะของมันก็คือจะใช้เรื่องของเลเซอร์อย่างเงี้ยครับกับเรื่องความรู้เรื่องสามเหลี่ยมคล้ายเข้ามาช่วย
ครับ สามเหลี่ยมเลยนะ
สามเหลี่ยมคล้ายครับ
สามเหลี่ยมคล้าย
เราจะต้องเหมือนกับสร้างเสาครับให้สูงกว่ากำแพงแล้วก็ติด
อืม อันนี้คือเสาใช่ไหมครับใช่
ใช่ครับให้มันสูงกว่ากำแพงก็คือสูง 250เซนติเมตรนะครับพอมันสูงกว่ากำแพงก็จะสามารถ ส่องไปอีกฝั่งได้ไหมครับ
อ่าฮะ
ขั้นแรกเราก็จะส่องเอาเลเซอร์นะครับมาส่องเหมือนกับหาจุดอ้างอิงไว้ก่อนที่ตำแหน่งนี้
อ๋อเขาเรียกว่าจุดอ้างอิงอืม
สมมุติเราเขาปักตรงนี้เขาปักธงไว้ตรงนี้นะฮะ
อืม
เราก็จะหมุนไอตัว เลเซอร์ของเราเนี่ย
อ่า
ให้มันมาณตำแหน่งนี้ฮะ
อ๋อ
เราก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมสองตัวมันจะเป็นรูปนี้ครับ จะเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ซ้อนกับสามเหลี่ยมตัวใหญ่อยู่
อ๋อคือนี้หนึ่งอันนี้สอง
ในสองใช่ครับ
ซ้อนกันอยู่เป็นสามเหลี่ยมใหญ่
ใช่ซึ่งสามเหลี่ยมสองตัวนี้ครับก็คือเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมคล้าย
แหมทีมนี้นี่ก็ใช้แนวความคิดของสามเหลี่ยมคล้ายในการคำนวณหาระยะทางของหลุมเช่นเดียวกันครับโดยน้องๆจะเริ่มยิงเลเซอร์ไปยังเสาด้านหลังโดยให้ขนานกับลวดสลิงด้านบนและจะหันเลเซอร์ไปทางเสาธงซึ่งก็จะเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายในแนวระนาบที่สูงขึ้นจากพื้นและใช้การคำนวณเหมือนกับทีมสีเขียวต่างกันที่ทีมสีเขียวจะสร้างภาพสามเหลี่ยมจำลองในแนวตั้งนั่นเองครับ
พอเราหาระยะได้เราก็ต้องเลื่อนตัวอุปกรณ์ของเราให้ไปถึงตัวหลุมให้ได้ใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ทางโจทย์จะมีสลิงให้ตรงนี้ค่ะ
อืมอันนี้เขาให้มาใช่ไหมสลิงโอเค
ใช่ค่ะ ผู้เค้กก็จะเอาตัวอุปกรณ์ทั้งชุดของเค้กไปเกี่ยวกับตัวสลิงนี้ค่ะเสร็จแล้วจะมีตัวล้อละเพาก็คือมีล้อใหญ่ล้อจักรยานวงใหญ่กับล้อวงเล็ก
ล้อจักรยานนะอืม
ค่ะเป็นวงใหญ่กับวงเล็กอย่างนี้ค่ะ
อืม
เสร็จแล้วเวลาที่เชือกตัวนี้ของเราอะค่ะ
อ๋อ
ก็จะร้อยผ่านล้อใหญ่
อือฮะ
ค่ะแต่ว่าเราดึงให้มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าค่ะเราจะตุ้มหนักถ่วงกับล้อเล็ก
มันลงล้อเล็กครับ
ครับ
พอเราดึงล้อเล็กแค่เมตรหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะจะได้ระยะทางจากล้อใหญ่เป็น 2.5 เท่าค่ะ
ล้อใหญ่ก็จะเก็บเชือกไปส่งอะไรอย่างเงี้ย
การเคลื่อนที่ของทีมนี้นี่จะอาศัยการติดรอกไว้ที่เสาด้านหลังและโยงเชือกมาคล้องกับล้อใหญ่ด้านหลังกำแพงซึ่งเชือกจะเชื่อมกับล้อเล็กและมีมวลถ่วงเมื่อปล่อยมวลลงเชือกก็จะดึงอุปกรณ์ให้เคลื่อนที่ไปตามเส้นสลิงนั่นเองครับ
ครับสำหรับวิธีในการที่จะหย่อนลูกไฟลงหลุมนะครับเราจะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันส่วนแรกเนี่ยเรามีแนวคิดมาจากเสาวิทยุครับซึ่งตัวมันเองเนี่ยสามารถยืดหดได้ซึ่งเมื่อเราเอาน้ำหนักถ่วงไว้ที่ปลายด้านหนึ่งปุ๊บแล้วเรายึดอีกข้างหนึ่งให้ตึงตัวมันเองเนี่ยจะสามารถยืดลงมาด้านล่างได้ ตัวที่มันลงมาด้านล่างนะครับเราจะทำเป็นส่วนที่2ซึ่งส่วนที่2เนี่ย ก็จะมีลักษณะที่คล้ายกับกรรไกรครับมันทำจากท่ออลูมิเนียมครับ
อลูมิเนียม
ใช่ก็จะประกอบมาเป็นลักษณะที่คล้ายกับเสาวิทยุ
อืม
ซึ่งตรงปลายด้านล่างของมันเนี่ยเมื่อมันเคลื่อนที่ไปชนหลุมไฟของเรา
จ้ะ
จะทำให้มันเนี่ยอาออกแผ่นไม้ก็จะกระดกลง
แผ่นไม้มันก็จะตกลงมา
มันก็จะ อ๋อ
ตกลงมาในหลุมได้พอดีเลยครับ
ส่วนการปล่อยนั้นเมื่ออุปกรณ์เลื่อนผ่านกำแพงเสาด้านล่างก็จะยืดลงมาโดยจะมีตะเกียบที่คอยทางออกเมื่อไปชนกับหลุมทำให้ก้อนลูกไฟนี่ไหลตกลงรูได้อย่างง่ายดายนั่นเอง โดยล้อทั้งสองและตัวเครื่องนี่ก็จะมีทีมพี่ช่างนะครับที่คอยอำนวยความสะดวกในการสร้างให้ส่วนน้องๆและพี่ป๋องนี่ก็ได้เตรียมกลไกในการปล่อยลูกไฟซึ่งจะประดิษฐ์มาจากไม้อัดและท่ออลูมิเนียมอย่างง่ายนั่นเองครับ โดยท่อที่จะยืดลงมาจากอุปกรณ์นั้นก็อาศัยหลักการเดียวกันกับเสาอากาศทีวีที่ยืดหดได้โดยประดิษฐ์จากท่ออลูมิเนียมที่มีน้ำหนักเบาเพื่อสะดวกต่อการใช้งานนั่นเองครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นกลไกที่มีความระโยงระยางมากทีเดียวแต่ก็ต้องมาคอยลุ้นกันครับว่ากลไกของทีมจุฬาภรณ์เพชรบุรีนั้นจะสามารถหย่อนลูกไฟข้ามกำแพงได้สำเร็จหรือไม่ต้องเอาใจช่วยพวกเขากันด้วยนะครับ
สีส้มผมพร้อมไหมครับ
ค่ะ
ดีมากสุดยอด
โอ้โห
เราสู้ไม่สู้ สู้ นี่เป็นไงคะ
ช่วงหน้ามาดูลีลาในการนำเสนอของน้องๆและความฮาของพี่ๆดาราทั้งสองสักครู่เดียวครับ